สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงคั่วมะขามเทศใส่ปลานะคะ ตอนนี้เราก็ใส่น้ำหัวกะทินะจ๊ะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไป ผัดให้หอมเลยจ้า ผัดไปเรื่อยๆเนาะ ใส่หางกะทิลงไปเลยจ้า ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปเลยจ้า ประมาณช้อนหนึ่งเนาะ คนให้น้ำตาลละลายเลยจ้า ตามด้วยพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นไว้จ้า แล้วก็เราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจ้า วันนี้แตนใช้เนื้อปลากระป๋องนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยมะขามเทศที่เราแกะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันจ้า ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยจ้า แล้วก็ต่อด้วยเกลือนิดหน่อยนะจ๊ะ อยากบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยค่ะ หิวข้าวแล้วสิ จะใส่เกลือไปนิดนึง แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วตอนท้ายนี่เราจะใส่ใบโหระพาเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเนาะ อยากบอกว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยจ้ะ ยิ่งใส่โหระพาเข้าไปเลยโหกลิ่น หอมมากเลย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงคั่วมะขามเทศใส่ปลากระป๋องนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยจ้า
นี่จ้ะแกงคั่วมะขามเทศใส่ปลากระป๋องของเราเสร็จแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า